เหมาะสำหรับนักตกปลาทุกระดับตั้งแต่ผู้ที่เริ่มต้นเข้าวงการตกปลาจนไปถึงผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ นั่นคือนิยามของการใช้รอกตัวนี้ครับ หลง DBC ซึ่งระบบหน่วงของหลง DBC นั้นมีโหมดของการปรับหน่วงให้เลือกถึง 5 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดสำหรับผู้เริ่มต้น โหมดสำหรับการตีสวนลม โหมดสำหรับการตีเหยื่อเบา โหมดสำหรับการตกปลาทั่วไป และโหมดสำหรับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งวิธีการปรับจูนระบบหน่วงของหลง DBC ปัจจุบันสามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือการปรับจูนผ่านแอปพลิเคชัน ระบบ WeChat และวิธีที่ 2 ก็คือวิธี manual คือการกดปุ่มบนตัวรอกนั่นเองครับ โดยในการปรับโหมดต่างๆ ก็จะมีวิธีการปรับโดยละเอียดของโหมดต่างๆ อีกครั้ง เพื่อให้เหมาะสมกับน้ำหนักเหยื่อแต่ละขนาดที่เลือกใช้งาน และแต่ละสถานการณ์ รวมถึงเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ที่ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เริ่มตกปลามือใหม่ จนไปถึงผู้ที่มีความเชี่ยวชาญสำหรับนักตกปลามือใหม่ ระบบหน่วงนี้ก็จะช่วยสร้างความมั่นใจมากขึ้น ในการเริ่มตกปลาครั้งแรกของผู้ที่เริ่มเข้ามาในวงการตกปลา และสำหรับนักตกปลาที่มีความเชี่ยวชาญ ก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับการปรับจูนหน่วงแต่ละรูปแบบที่นักตกปลาแต่ละคนเลือกใช้นั่นเองครับ นั่นคือคุณสมบัติระบบหน่วงของหลง DBC